ส่วนถ้าเผื่ออย่างรูปภาพเนาะเวลาที่เราจะกลับภาพอะไรเงี้ยค่ะกลับซ้ายขวาแนวตั้งแนวนอนอะไรเงี้ยวิธีการกลับภาพก็เพียงแต่เราคลิกที่ภาพนะพอเราคลิกปุ๊บเขาจะมีตรงนี้ให้เราเลือกว่าพลิกภาพได้นะอันนี้ผู้หญิงอยู่ข้างนี้ใช่ไหมคะเราสามารถเลือกพลิกภาพเป็นแนวนอนอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะสลับข้างเนาะเพราะฉะนั้นสามารถพลิกภาพได้แนวตั้งอะไรเงี้ยค่ะแนวนอนอะไรเงี้ยค่ะสามารถกลับภาพพลิกภาพได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเอาไปอ่า ใช้ในการทำงานได้ อย่างตัวหนังสือตรงนี้ไม่ค่อยชัดนะ สมมติว่าตัวหนังสือนี้มันไม่ชัดใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะทำกรอบเน้นเข้าไปในตรงนี้ได้นะคะ อาจจะเติมสีหรืออาจจะเลือกที่ตรงองค์ประกอบนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้ข้อความมันสมมติว่ามันไม่ชัดเนาะ เราอยากจะเน้นลงไปแล้วก็ไปคลิกที่องค์ประกอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะไปเลือกที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแถบข้อความ เราค้นหาแถบข้อความก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแค่รูปทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะ เราคลิกปุ๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เราใช่ไหม เราก็สามารถที่จะย่อลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเน้นข้อความนะคะ เราก็ลากนะคะ พอเราคลิกตรงนี้มันจะมีเป็นกากบาทสี่ทิศใช่ไหมคะ เราก็ลากตรงนี้มานะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเน้นข้อความให้เราชัดเจนขึ้น เห็นไหม เราสามารถที่จะลาก นะ ถ้าเผื่อมันข้อความไม่ชัดเราก็ใช้วิธีนี้เข้าช่วยได้ หรือถ้าเราไม่อยากจะใช้แบบนี้เราก็อาจจะไปค้นหาอย่างเงี้ยค่ะ ป้ายข้อความนะ แล้วก็เขียนลงไปได้เลยค่ะ อยากได้อะไรเนาะ ป้ายข้อความ อ่า เราก็เขียนป้ายข้อความ เขาก็จะมีเป็นป้ายข้อความมาให้เราเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้พอดีเป็นแบบการศึกษา มันก็เลยเป็นรูปแบบหมวกขึ้นมาให้เราเนาะ ถ้าเผื่อของเราอาจจะแบบเป็นรูปที่เป็นมงกุฎอะไรเงี้ย เป็นพรีเมียมเนาะ เออ เราก็สามารถที่จะเลือกเอาป้ายพวกนี้มาได้อย่างเงี้ยค่ะ เลือกป้ายตรงนี้ปั๊บวาง เห็นไหมคะ อ่า ป้ายมาวางได้ อ่ะถ้าป้ายเป็นสีชมพูอย่างนี้ไม่อยากได้สีชมพูอยากได้เป็นสีฟ้าเข้ม แล้วก็เห็นไหมพอเราคลิกตรงไหนเนี่ยคลิกตรงป้าย สีที่ป้ายมันมีสองสีประมาณนี้ เราอยากจะเปลี่ยนสีแล้วก็คลิกที่สีเนาะ แล้วก็เลือกสมมติว่าอ่ะอยากได้สีเข้มมาหน่อยนึงเป็นกรอบเนาะ ส่วนสีอันนี้เป็นกรอบสีชมพูนะ แต่อันนี้เป็นสีข้างในอ่ะข้างในอยากได้เป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ เป็นน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือพอเราคลิกใน object ตรงไหนเนี่ยเมนูมันก็จะเปลี่ยนไปในเรื่องของ object ตัวนั้นๆให้นะคะ เพราะฉะนั้นในโปสเตอร์ของเราเราสามารถที่จะ เพิ่มข้อมูลหรือเลือกโปสเตอร์ในรูปแบบที่เราต้องการอยากได้โปสเตอร์เกี่ยวกับอะไรค้นหาได้เลยที่ว่าโปสเตอร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ